ราคาวันนี้รวมๆก็
40,000
40,000 ตอนนี้เราอยู่กันที่ไคจินนะครับเฮ้ยตั้มตรงนี้มันเรียกว่าแถวไหนนะ
แจ้งวัฒนะครับ
แจ้งวัฒนะ
ในหมู่บ้าน Nichada Thani ครับผม
หมู่บ้าน Nichada Thani อุ้ยไม่คือมันไม่ไกลอ่ะคือหมู่บ้านก็หมู่บ้านมันร้านไคจินก็ของมันโซนข้างนอกเวเปอร์ก็ของมันเอาครับผู้ชายคนนี้โสดนะฮะโสด
เดี๋ยวเรามาขายร้านไม่ใช่เหรอขายผมแล้วเหรอ
ว่าอ๋อลืมไปโสดแล้วหล่อหล่อแล้วโสดยังไม่มีแฟนนะ
เดี๋ยว
อ๋อไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
ขายไม่ออก
เอามาคือวันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้มอุตส่าห์บอกว่าพี่พีทมาถ่ายที่ไคจินป่ะ
ครับผม
Omakase เดี๋ยวผมจะให้พี่กินคนเดียวกินคนเดียวทั้งเซตปกติรอบนึงมันกี่คนนะตั้ม
10ครับมาตรฐาน 10ที่เนี่ยนั่งพอดี
10 คนเราจะกิน Omakase แบบ10ที่แต่วันนี้คอร์สเป็นคอร์สอะไรนะ
วันนี้จะเป็นคอร์สที่มาจากอีเวนต์วันล่าสุดของเรานะครับอยู่ที่หัวละ
อ่าฮะ
3,500 บวกมี
โอ
14 ค้อร์สครับผม
หัวละ 3,500 บวก14 คอร์ส
โดย ใช่ก็เบ็ดเสร็จประมาณ 4,000 บาทนิดๆ
ราคาวันนี้รวมๆก็
40,000
40,000
ที่นี่คอนเซ็ปต์ของเราคือคุณจะได้ทานอะไรให้ทะเลเป็นผู้กำหนด
คือเขาไปออกทะเลที่ไหนแล้วเขาตกกับพี่ภูมิมาที่ไหนแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาปลาตัวนั้นน่ะมาทำให้เรากินคือแม่งโคตรได้กำไรนะจอล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะ
เดี๋ยวระหว่างทางผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมถึงต้องไปตกมาเองเพราะความมีรายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างเยอะอันนี้ความเรียกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนิดนึงนิดนึง
passion project เป็นโปรเจกต์ที่นำเสนอมุมมองใหม่ๆว่าไม่ว่าจะปลาไทยปลาญี่ปุ่นมันไม่ได้สำคัญว่ามันมาจากไหนแต่คุณถนอมมายังไงตั้งแต่ตอนที่เขาขึ้นคือต้นน้ำจนมาถึงเสิร์ฟให้คุณลูกค้าคือปลายน้ำ
อืมอืม อืม ให้คนกิน มันก็ยังสดอยู่
ครับผม เนี่ยแหละครับเราจะมาได้เรียกว่าละลายพฤติกรรมกับความเข้าใจของคำว่าสดสดสำหรับผมอะหลังที่ศึกษาซีฟู้ดมาอย่างลึกซึ้งเนี่ย
อืมอืม
ไม่ได้ดีที่สุดเสมอไปเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นกัน
อ่า ได้ครับผมมาวันนี้อยากเห็นเมนูของที่ตั้มจัดคอร์สมาเริ่มเลยดีกว่า
โอเคผมเริ่มเลยนะครับ ครับผมสำหรับคอร์สแรกนะครับอันนี้จะเป็น Japanese fruit tomato นะครับเป็นมะเขือเทศญี่ปุ่นที่ก็เอาไป
ครับผม
vacuum สกัดรสชาติผสมกับน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นมีสต๊อกดาชิมีโซจูนิดนึงแล้วก็ที่เห็นเป็นโฟมเนี่ยอันนี้เป็นคาบูสุนะครับเป็นมะนาวญี่ปุ่นชนิดหนึ่งเอามาสกัดกับไขมันของพืชทำให้ขึ้นเป็นโฟมไม่ใช่แฟบนะครับ
อืม อันนี้เหรอฮะ อ๋อ
มีความคล้ายแต่มันจะให้ความเบาบางก็ส่วนฝั่ง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ซ้ายมือครับพี่พีทถูกละซ้ายมือพี่พีทเนี่ยจะเป็นมีสาหร่ายคอมบุนะครับเป็นสไตล์โทโรคือสไตล์ฮอกไกโดที่เขาจะฝนละเอียดแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นปลาส้มคอมโบ
อันนี้อันนี้ด้านนี้ อืม อ่า กินแล้วมันสดชื่นนะอันนี้สดชื่นจริงๆ
ไม่อยากใช้คำว่าของเสียแต่เศษอาหารทั้งหมดที่ไม่หมดที่เนี่ยเราเอาทั้งหมดเนี่ยไปรวมเราแยกขยะแล้วตรงนี้เอาไปทำปุ๋ยไคโทซานเพื่อปลูกผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้ในร้านนี้เองเหมือนกัน
ตอนแรกก็ตกใจเอามารวมแล้วให้พี่พีกินวันนี้
<laughs> เกือบจะหาละ โอเคครับเรายังจะอยู่ในคอร์สที่ค่อนข้างเบานะครับ อันนี้จะเป็นชีสโทฟูนะครับคือเอาชีสจากฮอกไกโดนะครับมาขึ้นแบบสไตล์เหมือนโทฟู
คือชีส
ก็จะมีความนุ่มละมุนเหมือนเต้าหู้แต่รสชาติยังมีความอูมามิข้างบนนะครับ
เต้าหู้
อันนี้จะเป็นมะเขือเทศจากฝรั่งเศสนะครับที่เรา
อันนี้เป็นมะเขือเทศ
semi sun-dried นะครับคือเอาไปกึ่งอบแห้งกับสาหร่ายคอมบุนิดนึง
นี่นะฮะ
แล้วก็มีเป็นเกล็ดน้ำแข็งรสยูสุมาด้วยนะครับโอเค
นี่ โอ้ลองฮะ
เชฟโตทยอยเสิร์ฟด้วยนะครับ
อันนี้อร่อย มันเป็นกึ่งของคาวแต่มันไม่ใช่ของหวานทีเดียวแต่ว่ามันมีกลิ่นชีสแล้วข้างบนเป็นมะเขือเทศจากฝรั่งเศส
ยูสลัดเต้าหู้ ใช่ครับที่เอาไปสกัดรสชาติกับคอมบุ
เฮ้ยกูอิ่มว่ะ
พี่พีทเพิ่งคอร์ส2คอร์สต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นคอร์สปลาดิบอันแรกของเรานะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชิมะอาจิ
ครับ
อันนี้เป็นปลาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า horse mackerel นะครับก็จะเป็นปลาที่ลายเนื้อเนี่ยเหมือนกึ่งปลาทูกับกึ่งตระกูลพวกปลาเนื้อขาวขนาดใหญ่ขึ้นเหมือนพวกมาไดพวกโฉมงามอย่างนี้นะครับ
นี่ ให้ดูฮะ
ก็จะเป็นปลาที่มีความมันสูง ติดอูมามิบางๆ ซอสเป็น House Nigiri Sauce ของเราจะผสมระหว่างโชยุกับดาชิ ดาชิเป็นสต๊อกญี่ปุ่นครับทำจากปลาโอแห้ง แล้วก็อีกอันนึงคือคอมบุ คอมบุอะครับมีกลูตาเมตสูง แล้วก็ตัว คัตซูโบชิหรือปลาโอแห้งอมควันเนี่ยมีไอซิโอเนตสูง 2 ตัวนี้มาเจอกันเนี่ยมันสร้างปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำให้น้ำลายเราอะแตกตัวมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเอาไปใช้รักษาคนแก่เฒ่าที่เริ่มกลืนอาหารไม่ได้เพราะไม่มีน้ำลาย แล้วรสชาติตรงนี้ก็คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์คนที่คิดค้นผงชูรสขึ้นมาพยายามลอกเลียนแบบ ดาชิเนี่ยคือกระดูกสันหลังของอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
ปลาไม่มีคาวเลยแล้วก็หวานแต่ตัวซอสเขาโคตรอร่อยครับหวานหวานแต่ไม่เค็มด้วย
อันนี้จะเป็นโคเบียนะครับหรือปลาช่อนทะเล อันนี้ทำเป็นสไตล์ซีวิเช่หรือเป็นสลัดปลาดิบสไตล์ออกยุโรปหรือโปรตุเกสเดี๋ยวผมมาขอต่อสาระนิดนึงว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นปลาไม่สด
ต่อนิดนึงนิดนึง
คนเข้าใจผิดกันเยอะ คือปลาดิบเนี่ยถ้าสดจริงๆอ่ะหลายๆชนิดอ่ะกินไม่ได้เลยรสชาติจะเปรี้ยวแล้วก็จะเหม็นวัวตัวหนึ่งเราก็ใหม่ๆอ่ะก็ทานเลยเนื้อจะเหนียวมากมันเหมือนเอนไซม์เพราะยังไม่เริ่มย่อยสลายเนื้อ
เพราะอะไรอ่ะ เข้าใจ
รสชาติยังไม่ออกมา ปลาก็ต้องมีการบ่มสำคัญ
อ๋อ ตามความเข้าใจของเราคือมันไม่ได้ฆ่าเสร็จกินเลยบางอย่างมันก็ต้องรอให้มีการย่อยเอนไซม์ก่อน
ถูกต้อง
มันเปรี้ยวนะแต่มันมีความหอมอยู่ผมว่าเมนูเนี้ยมันจะโคนละอย่างกับเมื่อกี้มันจะมีแบบเค็มๆนิดเดียวแต่หวานๆหน่อยอร่อยแต่อันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวอยู่อร่อย
อูนิหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับไม่ได้สาหร่ายครับไม่ได้มาจากหอยเม่นตัวเดียวหอยเม่นหนึ่งตัวอาจจะมีเรียกว่าเหมือนไข่5ชิ้นวันนี้ที่เราจะเสิร์ฟการเข้าเรื่องฤดูหน้าร้อนเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์หนามยาวนะครับหรือว่ามุราซากิ
หมดแล้วนะ อ๋อ อันนี้หนามยาว
นะครับคือปกติเป็นมุกที่ลูกค้าชอบเล่นประจำว่าเอ้ยทั้งกล่องนี้ให้ผมเลยใช่ไหมให้หนูเลยใช่ไหมวันนี้แหละครับทั้งกล่องนี้ให้พี่พีชจริงๆอันนี้ก็เป็นมุราซากิหรืออูนิพันธุ์หนามยาวเกรดพรีเมียมนะครับราคาขายหน้าร้านอยู่กล่องละ
ใช่ เย็ดโอ้ยตายแล้ว
15,000 ข้อต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นโฮตาเตะนะครับ
นี่ครับ โอตาเตะครับผม
ซึ่งเป็นอยู่ในฤดูกาลนี้ด้วยเรานอกจากส่งมาเสิร์ฟเราจะเลือกวัตถุดิบที่อยู่ในฤดูกาลหอยเชลล์จากฮอกไกโดนะครับฤดูกาลนี้อุณหภูมิน้ำที่ร้อนขึ้นทำให้เขาอะรสชาติหวานขึ้นเนื่องจากว่าไขมันเขาน้อยลงแล้วก็พอเขาไขมันน้อยลงเนี่ยเหมือนตัวเขาแห้งขึ้นรสชาติเลยเข้มข้นขึ้น อันนี้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Splendid Alfacino
แปลว่า
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคินเมไดคินเมะ
เดี๋ยวให้ปะโชว์ให้โชว์ได้เลยพูดเลยครับพูดอธิบายกับกล้องก็เลย
ครับ คินเมะเนี่ยแปลว่าตาสีทองแล้วก็ไดเป็นตระกูลกระพงคือถ้าแปลตรงตัวภาษาญี่ปุ่นเป็นไทยคือกระพงตาทองเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือเป็นปลาที่มาจากน้ำลึกเขาจะอาศัยอยู่ใต้ระดับน้ำประมาณ400เมตรไปยัน
โอ้ กระพงทอง
700-800 เมตรเหตุผลที่เขามีสีแดงกลับอย่างเงี้ยนะครับในช่วงทะเลตั้งแต่200เมตรถึง900เมตรเนี่ยเป็นช่วงทะเลที่เรียกว่า Twilight Zone
อืม
โซนนี้จะเป็นโซนที่แสงอาทิตย์ลงไปไม่ถึง
อ๋อลึกแล้วลึกลึก
ทำให้ความจริงแล้วอ่ะสีแดงเนี่ยเป็นสีที่พรางตัวดีขึ้นก็เลยทำให้เขาวิวัฒนาการมาแบบนี้ส่วนตาเขาที่ใหญ่โตเนี่ยเพราะว่าทำให้เขาสามารถมองเห็นได้ดีขึ้นในพื้นที่ที่แสงเรียกว่าน้อยหรือไม่มีเลยเทคนิคการอาบุริของร้านเรานะครับจะไม่เหมือนแบบ
น้อยน้อย
traditional แบบญี่ปุ่นที่เอาถ่านไปวางแต่เราจะใช้เป็นหัวไฟ
เนี่ยฮะ
LED นะครับจะเป็น blue flame ก็จะไม่มีกลิ่นน้ำมันที่ไม่พึงประสงค์ออกมาด้วยแล้วก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนและแรงกว่าก็เผาแป๊บเดียวพอทำให้ข้างในยังไม่สุกเกินไป
อื ม
เป็นปลาเก๋าดอกแดงจากภูเก็ตนะครับระดับน้ำประมาณ 70 เมตรน้ำหนักประมาณ
อืม
20 กิโลกรัมแต่ว่าวันนี้เรียกว่าถูกบ่มไว้จนเหลือแต่
มันเนี่ย
เป็นฟอสซิลน้ำหนักหายไปเยอะนะครับก็เดี๋ยวเผื่อให้น้องบีไป insert ให้หน่อยแล้วกันตู้ตรงนู้นที่เราเห็นตอนเดินเข้าร้านมานะครับอันนั้นคือเป็นตู้ที่ผมดัดแปลงมาจากการ dry age เนื้อแต่มาใช้กับการ dry age ปลาคุณสมบัติก็จะคล้ายๆกับเรากินเนื้อวัว dry age เลยคือจะมีความตุๆแต่นัวๆในตัวเหมือนบลูชีสอะไรอย่างเงี้ยครับมีการบ่มโอเคครับการเสิร์ฟปลาเก๋า
อืมอืม
dry age ของเรานะครับเมื่อกี้เราเอาไปเผาให้มีชั้นไขมันละลายออกมานิดนึงแล้วก็การเกรียมจะลดกลิ่นตุๆที่ว่าไว้ก่อนอันนี้ด้วยเสิร์ฟกับซอสืนิกิริเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยเราอยากมีกลิ่นควันกลิ่น
อ ม
smoky กับกลิ่นสมุนไพรเนี่ยมาช่วยสร้างสมดุลให้กับเนื้อที่ค่อนข้างมันอยู่แล้วเราเลยเอาไปรมควันกับเป็นสมุนไพรไทยเรียกว่าว่านสาวหลงนะครับ
คือปลาเนี่ยเหมือนที่ตั้มบอกเลยว่าจะแตกต่างกับปลาที่เรากินทั่วไปเลย ถ้าส่วนตัวผมนะผมว่ามันแปลกแต่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยนะไม่งั้นผมคงไม่กินเรียงๆนะ
<laughs> ข้อสอบไปนะครับ อันนี้จะเป็นชาโกะนะครับภาษาญี่ปุ่นหรือว่าแปลเป็นไทยคือกั้งแก้วนั่นเอง
กังแก้ว
อันนี้ก็คืออันนี้เป็นกั้งแก้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่มาจากภาคใต้เช่นสุราษฎร์นะครับ อันนี้เรานำเข้ามาเป็นๆแล้วเราจะเลี้ยงในตู้ปลาเป็นเราเพื่อใช้โปรตีน skimmer ตีของเสียออกให้หมดจากตัวก่อน จะได้ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไม่มีดินติดมา เราจะปลิดชีวิตเขาให้ไปโดยไม่ทรมานโดยการลงน้ำเย็นอุณหภูมิต่ำนะครับเพื่อน็อกเขาให้เขากลับไปแล้วเสร็จหลังจากนั้นต้มน้ำเดือดแล้วลงไปสะดุ้งไม่กี่วิก่อนที่จะลงน้ำทะเลเย็นอีกรอบหนึ่งความแตกต่างของอุณหภูมิเนี่ยจะทำให้เราแยกเปลือกออกมาจากเนื้อได้ โดยที่เนื้อข้างในยังดิบอยู่แต่ข้างนอกเนี่ยเรียกว่าสุกนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ความฉ่ำเหมือนกินกั้งแช่น้ำปลาอยู่ในตัว
ตัวกั้งเนี่ยจะมีความเด้งหนึบหนึบหนึบแล้วก็ไม่คาวด้วย
ครับต่อไปเนี่ยจะเป็นเมนู
เมนูนี้
inspire มาจากคนหัวครัวนะฮะก็คือจะเป็นการเผาฟางเหมือนอบปี๊บนะครับ อันนี้จะเป็น
เผาฟางเผาฟาง
ปลาเก๋านะครับเป็นปลาไทยเหมือนกัน เราเอาไปย่างในเตาถ่านบินโชตันออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นกึ่งโชว์แต่ก็เป็นการเสริมกลิ่นควันฟางให้หอมขึ้นด้วย เกิดปฏิกิริยาระเบิด
เอ้ย
อันนี้มันเป็นเรียกว่าไนโตรเซลลูโลสเป็นเทคนิคที่ผมประยุกต์มาจากการเล่นมายากล
หอมฟางแล้วก็ซอสหวานๆผมว่าอร่อยอันนี้อร่อย อันนี้คืออะไรครับตั้ม
อันนี้เป็นอาริอิกะนะครับหรือหมึกแปลเป็นตรงตัวคือหมึกตาเขียวหลายครั้งก็เจอปลาหมึกที่เนื้อขาวๆอ่ะคือมันเหมือนเขาบวมน้ำแล้วก็โดนน้ำจืดทำให้เสียรสชาติกับผิวสัมผัสนะครับ
กรอบๆดีนะฮะแล้วก็เปรี้ยวมะนาวกับซอสมะนองเนสเนี่ยพอใส่มันเข้ากันดีมากเลย
โอเคครับ อันนี้ถือว่าเป็น sub main course ของเรานะครับ คือเหมือนก่อนที่จะถึง main course ที่ใหญ่ที่สุดละข้าวหน้าหรือด้งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
นี่โทษนะโทษนะโทษนะ ดงดง
ก็คือนี้เป็นซุไวกาดิดงบุรินะครับก็คือเป็นข้าวหน้าปูหิมะจากฮอกไกโด
ปูหิมะครับ
นะครับ คือเอาปูหิมะนะครับมาผัดกับเนย แล้วเนยอันนั้นเนี่ยเราเอาไปคลุกกับข้าวซูชิญี่ปุ่น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยที่ผมเทอยู่เนี่ยอันนี้เป็น liquid nitrogen นะครับเป็นแก๊สระเหยที่มีความเย็นที่สุดในโลก ครีมนิดนึงผสมกับไข่เป็ดดอง แล้วก็ซอสปูดองของเวเปอร์ทำออกมาเป็นมูส
นี่
ที่เราจะ top ไปเพื่อเพิ่มความนัว
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคนะครับส่วน main course นะครับอันนี้จะเป็น
อะไรครับผม
ออกสไตล์ฟิวชั่นเหมือนกันนะครับปิดท้ายมีกึ่งความเป็นไทยและญี่ปุ่นในตัวอันนี้จะเป็นเมนไทโกะพาสต้านะครับก็คือ
ครับ เมนไทโกะพาสต้า
เส้นสปาเกตตี้นะครับเอาไปผัดกับเมนไทโกะเมนไทโกะเนี่ยถ้าใครไม่เคยได้ยินเนี่ยมันเป็นไข่ปลาดองเป็นไข่ปลาหิมะหรือไข่ปลาพอแลกที่ดองสไตล์คิวชู
ฮะ ฮะ
นะครับจะใส่พริกญี่ปุ่นเกลือเครื่องเทศเป็นสูตรของเขานะครั้บก็เอามาผัดนะครับกับครีมซอสแล้วก็
โอ
top ด้วยพาร์เมซานชีสนิดหนึ่งอันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือปลากระพงขาวนั่นเองนะครับ barramundi หรือ
นี่ปลากระพงขาวนี่
Asian Sea Bass นะครับก็คือเนื้อปลาที่ใช้อยู่ตรงนี้
ครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นปลาที่แตกต่างเพราะอันนี้เรา dry age มานิดนึงเหมือนกันก่อนเราไปทอดก็จะมีความอูมามิในตัวบางๆนะครับแต่นี้เป็นเวอร์ชันทอดมาแล้วนะครับอันนี้ก็ทอดเป็นเหมือนคัตสึหรือชุบเกล็ดขนมปังญี่ปุ่น
มันมีเผ็ดเล็กๆกลิ่นเผ็ดแต่ว่ามันมีความมันความเค็มนิดๆโคตรอร่อย
โคตรอร่อย ที่เห็นหน้าก็คือตอนนี้พี่พีได้กลายเป็นผู้ชายหน้าหม้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
หน้า 10หม้อครับผม
หลายหม้อด้วยหม้อมาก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 ซุปใสนะครับก็จะมีกลิ่นอายของสาเกบางๆแต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เป็น
อ๋อเพราะมันต้มไปหมดแล้วเนอะ
ใช่ก็จะมีความหวานนัวอูมามิของตัวหอยนะครับพร้อมกับเต้าหู้ไข่
ตะกี้เรากินสปาเกตตี้พอกินจำนวนที่เยอะขึ้นอ่ะมันก็จะมีความเลี่ยนอยู่ในตัวนะอันนี้ก็ต้องพูดเพราะเรากินเยอะใช่ไหมแต่พอเรามีน้ำซุปมาช่วยแล้วอ่ะมันสดชื่นขึ้นนะฮะ อันนี้คือครับ
เราก็ถึงคอร์สของหวานแล้วนะครับก็สไตล์ Omakase นะครับปิดท้ายด้วยไข่หวานนั่นเองทามาโกะสไตล์ castella cake นะครับก็คือเป็นเค้กไข่ที่ไม่มีแป้งเลยเราใช้เป็นเนื้อปลาสลิดหินนะครับเป็นเนื้อปลาไทยที่คุณภาพเนื้อเนี่ยมีความเด้งสูง
อันนี้คือไอ
อันนี้เสิร์ฟมาคู่กับเป็นไอศครีมงาดำนะครับกับอัลมอนด์ crumble ครับ
โอเคครับผม โหต้องบอกตั้มคือพี่ไม่เคยเหมา Omakase หนึ่งรอบแบบกินคนเดียวแล้วถ้านับจำนวนจานของแต่ละคอร์สทั้งคอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ140จาน140จาน140จานที่ผมกินเข้าไปเนี่ยถามว่าอร่อยทุกจานไหมผมกล้าพูดเลยว่าอร่อยทุกจานเดี๋ยวเอางี้ให้ตั้มฝากร้านไคจินหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่แบบอยากมากินบางทีแบบคนดูอยู่เงี้ยพอพูดไปแล้วเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยกินที่ไหนอะไรยังไง
อ่า อ่า อ่า
ฝากหน่อย
โอเคครับผมก็ร้านIG @kaijinbangkok นะครับก็เป็น chef's table กึ่ง Omakase อาหารสไตล์ญี่ปุ่นกึ่งไทยนะครับก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ใครยังไม่เคยทานอาหารที่เป็นคอร์สรู้สึกว่า Omakase เข้าถึงยากอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นในราคาก็ปกติเริ่มต้นเพียง
อืม อืม
2,500 บาทบวกๆเท่านั้นนะครับก็อยู่ในหมู่บ้าน Nichada Thani เข้ามาถ้าเกิดมึนงงหลงกลัวหลงเนี่ยโทรมาสอบถามที่ร้านได้เลยนะครับ
ใช่
ส่วนผมเองก็ทุกรอบอีเวนท์ที่ไคจินเนี่ยก็จะมาช่วยบรรยายแล้วก็ช่วยทำอาหารอยู่ด้วยนะครับ ก็โทรมาสอบถามหรือดูใน IG ได้ว่าเรามีรอบกิจกรรมอีเวนต์เมื่อไหร่นะครับ ครับผม
ฝากด้วยนี้อยากฝากนิดนึงนะครับว่าตั้มเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคู่มือที่มีฝีมือทุกๆคนนะครับอันนี้ผมฝากด้วยกับน้องอันนี้จริงๆนะผมขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณทีมงานและความสามารถทุกคน ความจริงถ้าอยากรู้อ่ะส่วนใหญ่ถ้าผมตอบไหวนะ ทัก IG ส่วนตัวมาก็ได้ เดี๋ยว DM เดี๋ยวพยายามตอบให้เรื่องเส้นทางเรื่องอะไรเรื่องรายละเอียดของอาหารนะครับครับผมยินดีตอบให้
ได้ อันนี้ฝากด้วยนะ
แล้วก็แอบขึ้น IG ส่วนตัวด้วยขายของไปนิดนึง
ใช่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวฝากขายของให้ IG ให้ตั้มด้วยดีกว่า
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากพี่
IG น้องเสร็จมาแอด IG ผมด้วยที่ p_e_แหลกนะ
<laughs>
ก็นะทักผมมาแล้วก็ทักตั้มไปนะแล้วผมจะหาสาวให้ตั้มเขาอยู่ตอนนี้
ครับผม รอใจเย็นพี่ใจเย็น
ล้อเล่น อ่ะเอางี้ครับฝากหน่อยสำหรับคนที่ดูยังไม่กด
ครับผม
Subscribe ครับสามารถกดได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดูวิดีโออื่นๆได้ที่ตรงนี้ครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย